แชมป์บางพีครับ
ทำเวลาของท่านให้ดีที่สุดนะครับ
2165
น่าจะลื่นนิดๆครับยกไป
รถบ้านเทอร์โบ 3000 ยาง KAIZO ครับ
นี่เรียกว่าเบิร์นยางทิ้ง
ตัวนี้จากอู่ช่างตั้มครับ JB Dyno ครับ
3บางอันกล่องมือ2ครับ เดี๋ยวมาดูครับจะเห็นเลข10หรือไม่ครับในยางไคโซ่ครับ แล้วก็ขออนุญาตครับเรียกรถรุ่นรหัส9ครับยีราฟโจ
มี track A ครับเป็นอู่เจมยานยนต์ครับส่วน track B จาก
ตากล้องครับตากล้องมาถ่ายรูป
แบงค์คลอง 9 6.9 ลิตรครับแบงค์คลอง3ครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันครับคู่นี้ครับจะเห็นเลข10หรือไม่ครับในยางไคโซ่ครับ มาดูตันหกวันนี้ครับ
เป็นรุ่นยางไคโซ่นะครับยางใหม่ทุกเส้นนะครับ เปิดวันแรกด้วยครับ ใช้รันแรก รถบ้าน ยางไคโซ่ครับ
มาแล้วครับ 1.796 ครับ ครับ ผมแยกประชาสัมพันธ์นะครับรถกู้ภัยครับหมายแข่งจะวนกลับเข้ามานะครับมันติดรถท่านคันเดียวนะครับตอนนี้ กลับสู่การแข่งขันต่อครับ แท็กซี่ครับเป็นบรรจุ 808ครับ KB ไดโน่ลาดกระบังครับ หมายเลข807ครับ หนึ่งครับรถขยับมาได้ยังครับหมายเลข801ครับ801ครับคุณไม่ได้ติดรถกู้ภัยนะครับคุณเลยติดรถอยู่นะครับ ช่างหนึ่งเอ็นจิ้นช็อปครับ
ยาง KAIZO ครับ ใครยกไปแล้ว
ยกไปแล้วครับ 11.649 K ครับ แข่งปีนี้จะมีปัญหาครับ4
ตั้มคัสซิ่งอูเอ็นป๊อก